ครับพี่น้อง สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านอีกรอบครับ มื้อนี้สิมาพรีเซนต์งานของเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่ต่อและเชื่อมโครงสร้างขึ้นใหม่ครับ เบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งดู โครงสร้างเหล็กนี่ใหม่เบิดเลยครับ เฮ็ดใหม่เบิดเลย พู้นนะครับ พี่น้องเบิ่ง เก่าแต่แป้นกาดกับไม้กาด เหล็กกาดกับแป้น มีใหม่ พี่น้อง แต่ส่วนหนึ่งครับ พี่น้องเบิ่ง ร้านตะวันแดง ร้านตะวันแดง ครับพี่น้อง นี่ไม้ครับ ยังบ่รอกัน ยังรอการเข้ากรอบอยู่ครับ นอกนั้นก็สิเป็นแบบนี้ครับ ไม้อัดไม้ครับ รอการเข้ากรอบอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องห้ามทัวร์ลงนะครับ เพราะว่าหยัง ตอนนี้เฮาเอาจอเก่านี่มาเป็น blocking ก็คือ เพื่อได้เป็นเฟรม เป็นไกด์ครับ เป็น guideline ในการทำงาน นี่ไม้อัดเก่าครับ เดี๋ยวพี่น้อง ผมสิเบิ่งสเต็ปเวทีให้เบิ่งใหม่คือเก่าครับ คุณน่ะ เสนอ เบิ่งครับ สเต็ปเวที หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้น ห้าชั้น หกชั้น เจ็ดชั้น แปดชั้น โอ้ แปดครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชั้นครับพี่น้อง เก้าชั้นครับ ลิฟต์ก็สิมีเช่นเดิมแล้วครับ คือเก่าล่ะ เจ้าตัวนี้ 10 ชั้นครับ ชั้นอาจารย์นักดนตรีครับ เจ้าบันไดนี่ พี่น้องเบิ่ง บันไดมีเก้า บันไดมีเก้าชั้นเหมือนเดิมครับ เอ้ย ปีกายนี่มีหกหรือเจ็ดชั้นครับ ปีนี้เก้าชั้นครับ อลังการงานสร้างบ่พี่น้อง เดี๋ยวได้ยินแว่วๆว่าจะทาสีใหม่อยู่พี่น้อง นั่งร้าน เพราะว่าตัวนี้บางส่วนก็ทันได้ทา บางส่วนก็ทาไปแล้วครับ นี่ครับ ระบบฉาก ระบบแสงสีเสียง อันนี้เฮากะอุบไว้ก่อนครับ ยังมีอีกหลายที่ถ้าได้โชว์ ถ้าได้เปิดออกมา ปีนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็สิขึ้นบ่ ผมก็สิ ส่งอย่างส่งนั่นอยู่เลย เชื่อมโครงสร้างอยู่ท่านแล้วอยู่ครับพี่น้อง อีกหลายมืออยู่ครับโอ้ยเบิ่งเหล็กเบิ่งหยัง พี่น้องเบิ่งพุ่นทีมงานเฮา ยังทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่เหมือนเดิม บางปีก็สิเป็นการโมดิฟาย ตู้เสื้อผ้าให้ตู้อิหยัง แล้วบ่เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า รูปแบบมันสิไปสิมาจั่งใดครับเพราะว่าหยังเดี๋ยวนี้ พี่น้องจังมาเบิ่ง สเต็ปการทำงานของปีนี้นี่ ผมคิดว่าน่าจะมีลิฟต์อยู่เท่าเดิมแล้วครับแต่ว่าตำแหน่งใดอันนี้ขออุบไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่า ทางฝ่ายบริหารบ่ทัน อนุโลมให้ออก ออนแอร์สู่สายตาพี่สายตาน้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มีหลายๆอย่างครับที่ พี่น้องแค่ได้อยากชมอยากเบิ่งดอกแต่ว่า อันนี้ก็ดีเป็นความลับครับ ทางองค์กรเฮา พี่น้องมื้อนี้สาวน้อย ลำเพลินโชว์ ทำการแสดงอยู่ บ้านเก่าปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับ พี่น้องละแวกข้างเคียงแผนก ละแวกใกล้เคียงหรือว่าแถวนิคมอุตสาหกรรมเวลโกนิคมอุตสาหกรรม อมตะนครนิคม อมตะซิตี้ หรือว่า ชลบุรีแหละครับนิคมพานทอง นิคมปิ่นทองก็ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆนะครับเด้อพี่น้อง เพราะว่ากำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องแล้วครับพอได้ อ้าปาก ลากคอขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินว่า คนหลายมากมายเลยครับเมื่อคืนอยู่ตลาด วัดหนองไผ่ครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็คือ พี่น้อง ให้เบิ่งบ่ได้บ่หลายครับเอาส่ำนี้พอชิวๆก่อน คันหลายเดี๋ยวมันสิบ่เป็นการอุบอันนี้เฮาอุบไว้ถ้าเบิ่ง มื้อสุดท้าย หลังจากนี้อาทิตย์หน้าก็สิถ่ายบ่ได้เลยครับเพราะว่าระบบ กากเพชรระบบฉากบันไดอิหยังก็สิลง ตอนนี้ ให้เบิ่งคร่าวๆว่าเป็นแบบใด เป็นโครงสร้างแบบใดเป็นจังใดก็ พอได้เชียร์ได้ชมอยู่หรอกครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ กำลังสิแล้วแล้ว ครับเบิ่ง เหล็กกาดซ้ำเก่าจะว่าของเก่านี่ ยังอยู่เหมือนเดิม ไม้อัดบางส่วนก็แก้ไข บางส่วนก็ เวทีน่าจะ7ชั้นครับแบกหลัง ด้านข้างก็ที่6ชั้นครับ จอ LED ข้างหลังก็น่าจะ6ชั้นเหมือนเดิมคุณเหรอครับ โอ้ถ้าเบิ่งว่าสิหลาย สิหน่อยส่ำใดก็ถามมา เชียร์มาชมบ่แน่นุ่มโจหรือผู้บริหารใหญ่เขาก็สิอาจสิเปิดก่อนเปิดโตก่อนมื้อสุดท้ายหรือมื้อสองมื้อนะครับ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ วันที่ 21 กันยายนศุกร์นี้นะครับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆด้วยพี่น้อง ฝากติดตามช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดพี่อ้อมกอดน้องคือเก่าล่ะครับ พอได้เชียร์ได้ชม มื้อๆ จักสิถ่ายหยังก็สิถ่ายงานการที่ป๋าได้เฮ็ดมานี่แหละครับ เพราะว่า <laughs> มื้อนี้มื้อเช้าก็พอขำๆ เลยครับ มื้อวานมื้อเช้านี้ เอาพวกอุปกรณ์ครัวมาจากนายแม่ เอามาให้ครัวคอนวอย พอได้ประกอบอาหารอยู่ครับ เอาพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำลงคลิปไว้ก่อน เพราะว่าน่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ นี่อาณาจักรโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง กดไลค์ กดแชร์ ป๋าอำนาจลำเพลิน Official ดันๆ ให้มันฮอดแสนเร็วๆ ครับ ตอนนี้ก็สิทะลุ 20,000 แล้วครับ เร็วๆ นี่ล่ะ ได้ยินข่าวว่า ผมเบิ่งมื้อเช้านี่หมื่นปลายแล้วครับ เช็คดูบ่ได้ บ่มีเวลาเช็ค เพราะว่าแต่ปลีกเวลามาถ่ายคลิปก็พอแฮงแล้วครับ ให้พี่ให้น้องได้พอได้ม่วนได้ยิน เว้าบ่ทันเก่งบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเว้า สิหาคอนเทนต์หยังมาสร้างให้พี่ให้น้องให้รอชมรอเชียร์อีกนิดนึงครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เอาตามคอนเทนต์ ตามเป็นงานเรียลลิตี้ซะส่วนมากครับ คอนเทนต์ยังทันได้มีดอก เพราะว่าทันได้เก่งในการเว้าการจาครับ เอาพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้คงจะไว้ส่ำนี้พุ้นนะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย จวดจาดฟาดบึ้ม นะ